สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะปาทิโทคุณตาวิถีไทย พามาชมต้นไม้อะไรอีกแล้ว นี่นี่นี่ว่านนกคุ้มเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นไม้มงคลที่ควรค่าแก่การปลูกอืมเห็นได้ในจังว่าจังสั้น เพราะว่าว่านนกคุ้มนี่อ่ามันมีฤทธิ์มันมีอานุภาพในด้านการคุ้มครอง <laughs> เออแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย เออบ่เชื่อเข้าไป search เบิ่งใน Google เนาะท่านผู้ชมเนาะในอินเทอร์เน็ตนี่สิมีคนสิพิมพ์ไว้ว่าพญาหรือว่าว่านนกคุ้มนี่เออสิคุ้มภัยต่างๆ ภยันตรายต่างๆ ที่สิเข้ามากล้ำกลาย เออโอ้โหได้การจบคลิปนี้แล้วผมสิไปหามาปลูกเด้อคุณตาวิถีไทยเด้อว่าซั่นอืมบัดนี้ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นก็บอกว่า คุณตาวิถีไทย ว่านนกคุ้มนี่อ่านอกจากจะเป็นว่านมงคลแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศพร้อมว่าซั่นเป็นไม้ฟอกอากาศได้เออเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมปกป้องคุ้มครอง ปาทิโท เอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายชื่อโรงแรมเนี่ยก็สิปกป้องคุ้มครอง พนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงแรม เออ ปกป้องคุ้มภัยชยันตรายต่างๆ และก็เวลาที่เอาไปปลูกไว้ถึงบริเวณอ่าที่เป็นสวนนะที่เป็นสวนอ่าที่อยู่ในไอ้ด้านริมริมด้านนอก เวลาที่แขกคนมากินข้าวกินน้ำนี่กะสิเฮ็ดให้มองเห็นต้นไม้มงคลต่างๆ นานามีมากมายเยอะแยะบอกว่าสิเป็นเสน่ห์จันโกเมนห่อเงินห่อทองเอออโกนิมานะด่างคทาเงินคทาทองด่าง หรือว่าจะเป็นไอ้นี่นี่แก้วสารพัดนึกนะหรือจะเป็นต้นนี้พญาเสวตหรือจะเป็นกวักเงินด่างนี่เห็นบอกโหมีหลายอย่างหรือจะเป็นเทียนหอมปาฝนตกได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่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 เอาฮิบฟ้าวฮิบฟ้าวฝนลงเม็ดลงมาแหละเออเอาปาไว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 ได้บ่สันเออ ผู้จัดการเร็ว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 เพิ่นว่าเร่งแขกขนาดได้แขกก็กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ <laughs> ฝนตกลงมาผู้ท่านผู้ชม โอ้โอ้เอาผู้จัดการเพิ่นบอกว่าช่วงนี้โรงแรมของเรามีโปรโมชั่น เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับของไอของชำร่วยกระเช้าของอ่าของฝากของต้อนแขกที่มาใช้บริการโรงแรมเนาะคุณครูก็เอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีต้นไม้มงคลต้นนี้นะสวยๆงามๆพวกเธอวาดให้สวยๆนะ เห็นใบของเขาไหมนี่ว่าสั้นเออเด็กชายวิถีไทย ถ้าโตเธอโตขึ้นแล้วนี่อยากจะเอาไปปลูก เพื่อขยายพันธุ์ขายคุณครูแนะนำให้เธอ ให้หาต้นไม้อื่นๆ เอาไปขยายพันธุ์ด้วยนะว่าสั้น <laughs> ระดับมหาลัย นิสิตนักศึกษาวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอ ได้วิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นนกคุ้มอันนี้เป็นต้นไม้มงคลและก็เอามาเขียนนะว่านกคุ้มนี่มีประวัติความเป็นมาแบบใดทำไมถึงชื่อนกคุ้มทำไมคนจึงปลูกและก็มีเกี่ยวกับเมตตามหานิยมทางด้านใดแน่เป็นสมุนไพรไหมเอาไปวิเคราะห์วิจัยปาทิโททิโทได้การระดับมหาลัยเฮ็ดเป็นแผ่น ดี วี ดี ไว้พร้อมเปลี่ยนให้นักศึกษาออกมา present คนนี้พูดถึงประโยชน์คนนี้พูดถึงประวัติคนนี้พูดถึงการขยายพันธุ์เนาะเอาไปคนละอย่างเอาไปคนละตอนเบิ่งนี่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 ว่าทำไมพญานกคุ้มหรือว่านนกคุ้มนี่จึงมีสีสวยงามงามแบบนี้นะอ่าแล้วเลี้ยงนี่เลี้ยงในแดดในอย่างได้ไหมเขาเจริญเติบโตได้ไหมนี่นี่เห็นบ่นี่ สีอ่อนๆกำลังงามๆนี่อืม เฮ็ดเป็นตำรับตำราไว้บัดนี้ในห้างทองเพิ่นก็บอกว่าถ้าเอาไปปลูกในกระถางมังกรนี่สิเฮ็ดให้มีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นักแล ลูกค้าก็สิหลายนะลูกค้าก็สิมาซื้อทองซื้อหยังอืม และก็เฮ็ดให้ลูกค้านี่ ได้ มีเมตตามหานิยมพร้อมได้รับการคุ้มครองป้องภัยจากชื่อนกคุ้มอันนี้ <laughs> เออบัดนี้อาจารย์ที่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ว่านนกคุ้มนี่ก็ชื่อชื่อนี่ก็เป็นมงคลอยู่แล้วคือคุ้มเนาะถ้าหากว่าเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพื่อที่สิเอาไปแจกลูกน้องนี่เออเจ็ดวันเจ็ดคืนนี่ก็สิเฮ็ดให้คนที่ได้วัตถุมงคลที่ประกอบด้วยว่านนกคุ้มนี่เออได้รับการปกป้องคุ้มภัยได้ตามชื่อนกคุ้มนกคุ้มเห็นบ่นี่เออปาทิโทแต่เพิ่นก็มีกุศโลบายได้บอกลูกน้องเบอร์บอกลูกศิษย์ลูกหาว่าคุณอ่านี่เวลาที่พวกเธอได้ไปแล้วนี่อ่าขอให้เป็นคนดีได้ เป็นคนดีอ่าคิดดีทำดีอ่าเมตตาช่วยเหลืออืม และกะ กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาเข้าวัดเข้าว่าฟังเทศฟังธรรมนะ ว่านพญานกคุ้มอันนี้ที่เฮ็ดด้วยไอ้มวลสารด้วยว่านนกคุ้มนี่กะสิมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าโอ้ ได้การได้การเนาะอืม บัดนี้เวลาที่อ่าในห้าง เพิ่นสิเอาไปไว้ในกระถางมังกรแล้วก็เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย ลูกค้ามาซื้อของมาซื้อทองนี่สิเอากระเช้าของชำร่วยที่เป็นอ่าต้นไม้มงคลนี่เอาไปให้นะเอาไปให้เพราะว่า ปฏิทินนี่โอ้มันเฮิงละล้านะล้าเอาต้นไม้ที่มีชีวิตนี่ต้นไม้มงคลนี่เอาไปให้แขกเป็นกระเช้าของชำร่วย ถ้าพูดถึงว่าการเฮ็ดเอาไปเฮ็ดปฏิทินนี่กับเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับต้นไม้มงคลนี่เอามาเป็นกระเช้าของถวายของเอ้ยของชำร่วยนี่เออราคามันก็สิประมาณกันเผลอๆถูกกว่านะเพราะเฮาไปเพาะพันธุ์เอาเองเผลอๆสิถูกกว่านะถูกกว่าเออเบิ่งนู้นนี่เบิ่งนู้นนี่เออดอกกำลังสวยงามโบราณเพิ่นว่าดอกไม้ใบหญ้าที่กำลังจะมีดอกมีช่อใหม่ขึ้นมานี่แสดงว่ากำลังจะมีโชคมีวาสนาท่านผู้ชมแม่นบ่เออโบราณเพิ่นว่าได้นี่โบราณเพิ่นว่าได้นี่เห็นบ่นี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 ่กำลังมีดอกนี่ใบของเรานี่เป็นคลื่นสวยงามเวลาคุณครูให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีนี่เป้านักเรียนมักขนาดนะเพราะว่าอย่างเพราะว่าต้นนกคุ้มนี่มันเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามอืมมีความงามไผเบิ่งแล้วก็รู้สึกสดชื่นประทับใจสำหรับคนที่ได้รับของกระเช้าของชำร่วยที่เป็นกระเช้าต้นไม้มงคลเนาะวิถีไทยเธอไปปลูกขยายต้นไม้นี่อย่าลืมเอาต้นไม้อื่นๆเอาไปปลูกด้วยนะเพราะว่าสิเป็นต้นอันนี้นี่เห็นไหมนี่หลายๆอย่างอ่าห่อเงินห่อทองแล้วก็ต้นนี่นี่เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมนหรือจะเป็นนี่นี่เอ่อแก้วสารพัดนึกนะโอ้หลายๆอย่างเอาไปขายเวลาที่แขกถามหานี่ให้เจอเบิดคู่อย่างนะอย่าให้ค่าต้นหญ้ามีไหมมีต้นไม้ที่กินได้มีไหมมีผลไม้รากไม้อะโวคาโดหมากฝรั่งเงาะเออทุเรียนลำไยอย่างนี้เอาไปปลูกมะขามหวานแบบนี้มีขายเบิดเออแล้วก็ต้นไม้ประดับมีไหมมีต้นใหญ่ๆก็มีดินมีไหมมีปุ๋ยมีไหมมีกระถางเซรามิกกระถางปูนปั้นกระถางดินเผานะเอาไปใส่พวกกระเช้าต้นไม้เอาไปใส่หรือว่าเป็นพวกตะกระเช้าสารตะกร้าหวายนี่หรือว่าตะกร้าไม้ไผ่นี่เอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับอของของชำร่วยนี่เออได้ไหมมีไหมมีวิถีไทยบอกว่า <laughs> เออคุณครูแนะนำให้เอาเบิดทุกอย่างที่เกี่ยวกับต้นไม้มงคลหรือต้นไม้กินต้นไม้อันนั้นอันนี้อันนี้นั่นเนาะโอ้ได้การคุณครูเพิ่นแนะนำวิถีไทยวิถีไทยก็เอาไปเฮ็ดนะสิบปีผ่านไปคุณครูก็มาถาม ร้านนี้มีชื่อว่าร้านวิถีไทยไม้มงคล คุณครูคุณคุ้นชื่อนะว่าซั่นเออ ดีคุณครูจะมาหาซื้อต้นว่านนกคุ้มนี่ มีหรือเปล่านกคุ้มนี่มีหรือเปล่า เธอใช่ไหมที่ชื่อวิถีไทยไม้มงคล ผมนี่แหละครับ คุณครู ผมสมัยเด็กตอนที่วาดเขียนน่ะ คุณครูก็แนะนำให้ผมเอาไปปลูกหลายๆอย่างไงครับว่าซั่นโอ้คุณครูก็อยากนั่นเนาะนักเรียนหลายคนชั้นแล้วชั้นเล่าชั้นแล้วชั้นเล่าที่ที่ที่เรียนจบจากเราไปเนาะเอ่อผ่านไปหลายรุ่นหลายรุ่นแล้วก็จื้อได้แน่บ่จื้อบ่ได้แน่เนาะแต่ว่าวิถีไทยนี่เราก็โอ้เป็นคนที่บ่อยากค่อยเว้าค่อยจาปานใดนะ <laughs> เออเราก็เลยบ่จื้อเป็นคนติมติมเออเป็นคนที่แบบเงียบเงียบนะเออบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าวิถีไทยเราก็เลยบ่ค่อยจื้อปานใดอืมเฮียนก็บ่อยากเก่งปานใด <laughs> เออ บาดนี้ครบเบิดหรือยัง happy ending หรือยังหลังจากที่ผู้จัดการเพิ่นเลิกงานเนาะเพิ่นก็ลงไป อ่าข้างล่างคุณยาย วันนี้คุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาต้นไม้มงคลมารีวิวอีกแล้วได้คุณยายเอ้ยเพิ่นว่าตอนเที่ยงๆนี่คุณยายเพิ่นก็ถามว่าเอ้าต้นหยังเนาะคุณตาวิถีไทยเอามารีวิวนี่เพิ่นก็จับเอาวิดีโอนี่มาให้คุณยายเบิ่งนี่เด้นี่นี่ว่านนกคุ้มนี่นี่ใบของเรานี่ งามแท้ๆคุณยายเอ้ยเบิ่งโน้นโน้นเบิ่งโน้นนี่ลายกักซากอยู่นะปาทิโท เออคุณยายว่างามอีหลีใบของเรานี่งามอีหลีงามอีหลีเออ แล้วผู้จัดการซื้อกับคุณตาวิถีไทยหรือยังเพิ่นว่า <laughs> คุณยายถามผมสั่งลาวแล้วว่าซั่นแต่ก็ยังไม่พอหรอกเพราะว่าแขกอยากได้ ต้นนกคุ้มอันนี้ไปเป็นกระเช้าของชำร่วยเพิ่นว่ามีแต่คนสั่ง เวลาที่เวลาที่อ่าก่อนที่สิ เช็คเอาออกจากโรงแรมเนาะเพิ่นก็สิมีการสำรวจลูกค้า แขกที่มาพักโรงแรมนี่ว่าอยากได้ให้ติ๊กว่าง่ายๆไปอยากได้ต้นไม้กระเช้าต้นไม้อะไรเป็นของขวัญที่ระลึกสำหรับท่านในเที่ยวนี้คือมาพักเทื่อนี่เออหรือมาใช้บริการเทื่อนี่บางคนก็สิติ๊กเอาว่านนกคุ้มบางคนก็สิติ๊กเอาเสน่ห์จันโกเมนบางคนก็สิติ๊กเอาพวกไอ้ต้นออกพรรษาหรือจะเอาพวกอ่าโพเงินนะว่านโพเงินหรือจะเอาห่อเงินห่อทองหรือจะเอาอโกนิมาคทาเงินคทาทองหรือจะเอาแก้วสารพัดนึกหรือจะเอาพญาเสวตพญาช้างเผือกหรือจะเอากวักเงินนะให้ติ๊กแต่ได้เอาแค่คนละหนึ่งต้นแค่นั้นเองนะ ห้ามใช้สิทธิ์นะห้ามใช้สิทธิ์ <laughs> เออสมมติว่าแบบสมมติว่าแขกที่มาแล้วนี่เออเพิ่นเพิ่นบอกว่าโอ้บ่เอาดอกหมู่เอ้ยตัวเอาโลดว่าซั่นโอ้ส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่พลาดในการที่จะติ๊กของตัวเองนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่เออมันก็เลยก็เลยว่าบ่มีไผที่ใช้สิทธิ์ไผ ทุกคนก็จะใช้สิทธิ์ของตัวเองก็คือว่ากระเช้าของชำร่วยหนึ่งอย่างต่อหนึ่งคนเอ่อเป็นว่านมงคลอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นสมุนไพรก็ได้นะหลังจากที่เช็คเอาท์ลงมาก็จะได้ตามที่ตัวเองเลือกนะเลือกไว้ว่าห้องนี้นายนี่ชื่อนี่นะเลือกกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้นี่ว่านนกคุ้มอันนี้โหโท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 คุณยายเอ่ยเออมันก็เลยขาดเดี๋ยวสิคือกับคุณยายจักยี่สิบกระถางนะเดี๋ยวจะเอาไปทำเพิ่นว่าคุณยายเพิ่นตอบว่าใดๆได้คุณยายก็ขยายไว้เยอะอยู่เพิ่นว่าเออปาทิโท happy ending แล้วเนาะบัดนี้เนาะท่านผู้ชม <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและกับมิตรญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายและก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้หลีกหนีไปไกลๆให้เจอแต่สิ่งดีๆให้พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับวันนี้พระเอกของเรื่องก็คือว่านนกคุ้ม ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม